ยังไปต่อได้มงคลมาจะจ่ายตามช่องแต่ว่าไปโดนฉัตรมงคลตามแล้วก็เคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับพรปรีชา เอาจังหวะบอลขุกคลิกตรงนี้ แก้เอาตัวรอดได้บุดบิดเลยครับชลบุรีบิดไปครับไม่งั้นโดน แต่มุมของชลบุรีเปิดโด่งขึ้นมาลูกนี้เอาไปโหม่งตั้งกลับไปเฉยเลยครับแทนที่จะโหม่งเข้าทำโอ้โหจูเนียร์น่าจะเป็นจูเนียร์โลเปสนะครับแล้วนอนเจ็บไปแล้วด้วยครับบอลโด่งมาที่พักอกไคออนเจ้าชานรงค์ ซ้ายมาแล้วครับฉัตรมงคลเบิ้ลจังหวะเดียวเข้าไปลูกนี้ได้โหม่งด้วยแต่ว่าบอลมันไปที่ฉัตรมงคลแทงตามช่องขึ้นหน้ามา ในมาสวยมากครับพันธุพงศ์ให้ออกไปที่ฉัตรมงคลเปิดยัดเข้ามาลูกนี้ ฉัตรมงคล ต้องหนีมงคลครับ <laughs> แล้วเป็นมงเปลี่ยนให้เป็นเกมลุกขึ้นมาก็สุรแมงออกบอลเสียไปซะก่อน หลัง เกี่ยวกลับมาได้ครับชันรงค์คืนแล้วก็ฉัตรมงคลเบิ้ลบอลย้อยเสาสอง
ในช่วง pre-season เกมอุ่นเครื่องนี่ก็ถือว่าโดดเด่นเลยนะครับ ฉัตรมง
ไปที่บอสโควิชตอกส้นคืนสวยจับแล้วหลักไม่ดีพยายามจะไถไปต่อนิดเดียวครับชันรงค์เกือบสวยครับเกือบสวย
จังหวะแรกเนี่ยจับบอลเกือบหลุดครับ แล้วพอไปเกี่ยวกลับมาดีว่า อย่างดีที่สุพจน์วงหอยเองก็เหลี่ยมดีกว่านะครับถึงบอลก่อน
ยังได้ลุ้นอยู่ครับเตะมุมของชลบุรีบอลสาดเข้ามาก็โดนซันโตสมงเคลียร์ไป เอาสองครับกฤษดา เอาบอลย้อนมาใหม่ชานรงค์ ไปที่ฉัตรมงคลเบิ้ลจังหวะเดียวไปเลยก็ไปปลิ้นหลังเท้า ออกบอลมา ได้เปิดย้ำกลับมาเสาแรกลูกนี้มงสกัดออกไปยังไม่พ้นระยะได้ยิงซ้ำมาอีกทีนึงมาติดซองของ